กะสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการเปิดพระออนไลน์นะครับผมมื้อนี้นะครับผมผมก็ได้ไปประมูลพระมานะครับผมทั้งหมดหากล่องนะครับผมหาเจ้าเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับผมว่าสิได้พระรุ่นใดหลวงพ่อใดนะครับ เริ่มจากกล่องแรกนะครับผม
หอบใจโซโซ
คือกล่องนี้นะครับผม
มาวัดตะโก
กล่องนี้เนาะส่งมาจากคุณ
กราบหลวงพ่อรู้
ทาราวะ
การเงินมันติด
โอเคครับนี่ครับเดี๋ยวชิมาเปิดนะ
ชีวิตมันป่
เปิดเบิ่งนะครับผม
ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความ
เปิดกล่องแรกนะครับ
ไม่พอ
ว่าจะเป็นผ้ารุ่นหยังนะครับผม
นับวันยิ่งจนแท้นอขอพรหลวงพ่อช่วยที
นี่นะครับผม
อำเภอภาชี
เป็นหลวงพ่อพัดนะครับเบิ่งจาก
อยุธยามุ่งมาด้วยใจ
อันนี้แล้วนะครับ
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่อยู่ก็ร่มเย็นเด่นก็งามตามมหาเจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา
นี่นะครับผม เป็น รุ่นแรกนะครับเหรียญเหรียญสมณศักดิ์นะครับผม
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อนิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
แกะออกยาก
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
อ๋อ ติดเตียบใส่มานำ นี่นะครับ เป็นเนื้อสาม
ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ
เคนะครับผม เหรียญรุ่นแรกนะครับผมเป็นเนื้อ สาม เค
ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน
นะครับ อืมคือกับหัวกับหางเนาะ
ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วยบาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุข
นี่นะครับผม
ฐานะที่ยังล้มป่วย
จังไดล่ะคือบ่โฟกัส
พ่อรวยโปรดช่วยชี
นี่นะครั้บ
ทาง
สาม เค นะครับผม
สัมพุทธชิตา
เลขโค้ด
จัสสัจจานิ เอรัสสะพระพุทธชิตา
เลขโค้ดหนึ่งศูนย์สี่
สัพพโส วรวิภา
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะครับ
สัพปตุ นรุตโม
เป็นเลขโค้ดหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะครับผม
มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ
เป็นรุ่นแรกนะครับผม
สาธุ สาธุ
ครับ องค์แรกนะครับผ่านไปนะครับเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ กล่องแรกอ่ะเบิ่งกล่องที่สองนะครับผม นี่กล่องที่สองนะครับ ส่งมาจากคุณสุปราณีนะครับผมกล่องนี้
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ
มูลมาทาง เฟซบุ๊ก นะครับ
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดล
นี่นะครับผม
ให้คนเมตตา
เป็นซองเหรียญนะครับ
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโก
นี่นะครับ
แผ่บุญบันดา
ซองเหรียญนะครับผม
สิ่งที่เคยติด
หลวงพ่อรวยนะครับผม
แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย
นี่ครับ หลวงพ่อรวย
บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย
ซีนมาให้อย่างดีครับ
ฐานะที่ยังล้ม
นี่ครับ
พ่อรวยโปรดช่วย นำทาง
หลุดยังนอก เป็น เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผม เบื้องรุ่นนี้นะครับนี่ก็เป็น กฐินพระราชทานหกสีเนาะหลวงพ่อรวยคือกันนะครับ เป็นเหรียญกฐินนะครับ เป็นเหรียญกฐินครับผม ผ่านไปเจ้านี่กล้องนี่สองเหรียญนะครับ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรู้
เบิ่งเหรียญ
การงานมันติด
เอามาเบิ่งกล่องนี้นะครับผม
ชีวิตมันป่วย
ของถัดมา
ตัวช่วยไม่มีเลย
ส่งมาจากคุณ
ลูกมันคนจน
ทัศพลบ่
ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
ทัศพลบ่ มาแกะเบิ่งนะครับ
นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งหาด้วย
มัดมาห่อบักใหญ่นะครับผม
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย นเบิ่งก็งามตามมหาเจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาคี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
นี่ครับผมโอ้เป็นกล่องกำมะหยี่นะครับผม
เหรียญชนะ
กล่องกำมะหยี่
สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
นี่ครับผม
ความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
เพิ่นเหลี่ยมกันน้ำมาให้แล้วนะครับผมเป็นรุ่นรวยเงินล้านนะครับผม ลายธงสารนะครับผมกรอบแดง เนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ ขอเบิ่งเลขโค้ดกันนะ
ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่
เลขโค้ดหนึ่งสี่ห้าแปดนะครับผม เลขโค้ดหนึ่งสี่ห้าแปดนะครับ นี่ครับ เป็นรุ่นรวยเงินล้านนะครับผมโอ้ นี่พร้อมหอยนะครับผมเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ รวยเงินล้านเหรียญที่ เหรียญที่สี่เลยนะครับผม เป็นเหรียญที่สี่แล้วที่ผมไป ประมูลมานะครับ ก็มาอีกคนหนึ่งนะครับผม
สัมพุทธชิตา
ส่งมาจากคุณ
เอรัสสะพระพุทธ
อะไรเนี่ย
สัพพ
สรรเสริญบ่
คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม
แกะเบิ่งนะครับ
มหาลาภ
นะครับ
สัพพ
ส่งมาทางไปรษณีย์นะครับ
ตุเม
เอ็ม เอส
สาธุ สาธุ
คุณเสริมสัน นี่นะครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ
นี่นะครับผม
เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
เหรียญหลวงพ่อรวยเนาะ
คำว่า
เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับรุ่นรวยทางเดียวนะครับผม รวยทางเดียว
ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา
เหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยทางเดียวนะครับผม
ที่เคยติด
นี่
แค่คิด
โอ้สวย
ทุกฝันวอนพ่อให้ช่
นี่นะครับ เลขโค้ดเพิ่นหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับผมเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะเนื้ออัปปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผม รุ่นรวยทางเดียวนะครับ เอาเข้ามาเบิ่ง เหรียญต่อไปนะครับผมกล่องสุดท้ายเลยนะครับนักกลมครับกล่องนี้ ส่งมาจากคุณจันทิมาเนาะกล่องนี้เนาะ นักกลมครับ โอ้ในมาสองมัดเลยพี่น้อง มันหนึ่งว่างก่อนนะครับ แค่มัดนี้ก่อนนะครับ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจน
อืมนะครับ
ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
เดี๋ยวมาแกะมัดนี้ก่อนเลยครับ ใครมือทีเดียวนะครับผม
นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ
นะครับผมทั้งหมด สี่องค์นะครับ
อาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
ทั้งหมดสี่องค์เนาะ
สานต่องานเต็มที่
รุ่นรวยทางเดียวกันนะครับผม
อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาคี เป็นบุญที่ลูกได้มา
โอ้ โห
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ
โอ้
นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลด
เนื้อกระไหลนะครับผม
ที่ข้อมือขวา
เนื้อกระไหล เนื้อกระไหลนาคนะครับ
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดล
เลขโค้ด
ให้คนเมตตา
สี่หนึ่งหกเอ้ยสี่สามหกนะครับผม
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
เป็นเนื้อกระไหลนาคนะครับ
คำว่า
นาซีแมนนาคแหละหรือทองแดงปะ เนื้อกระไหลนาคนะครับผมลงยาแดงนะครับผม
ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา
เลขโค้ด สี่สามหกนะครับผมรุ่นรวยทางเดียวนะครับ
สิ่งที่เคย แค่คิดให้ผ่าน
ออกวัดศึกนะครับรุ่นนี้ออกวัดศึก
ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย
นี่ครับพี่น้อง
พ่อรวยโปรดช่วย
นี่
ชี้ทาง
นี่ก็รุ่นรวยทางเดียวกันนะครับ <coughs> เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับผมเก้าแปดศูนย์ว่ะ
ชิตา ทัสสัจจานิ เอวัสสะพระพุทธชิตา
เห็นบ่
สัพพโส
เห็นบ่ล่ะ
คุณวิภา
คือว่าโฟกัส
สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ
ครับ เก้าแปดศูนย์นะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองครับลงยาเขียวนะครับผม กระไหลทองลงยาเขียวนะครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะ
นี่ก็รุ่นรวยทางเดียวกันนะครับผม
ขอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจ้นวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
โอ
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
รวยทางเดียวนะครับ
ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อร
เลขโค้ด <coughs> แปดศูนย์เจ็ดนะครับผมเลขโค้ดแปดศูนย์เจ็ด
ฝากใจโซโซ
รุ่นรวยทางเดียว
ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา
เป็นเนื้อกระไหลนะครับผมเนื้อกระไหลทอง
สิ่งที่เคยผิด
ลงยาขาวเนาะ
แค่คิดให้ตา
ป๊าดสวยครับ
ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย
สวยสวย นี่ครับ
บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้น
สีรุ่นเอ้ยสีเหรียญนี่รุ่นเดียวกันนะครับผม คนละเนื้อนะครับนั่นนี่อัปปะกานะครับ
ฐานะ ที่ยังล้มป่วย
เนื้ออัปปะกานะครับ
พ่อรวยโปรดช่วย นำ
เลขโค้ดยังก็ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะเนื้ออัปปะกานะครับ นี่เลขโค้ดเป็นหกสี่สี่นะครับวันนี้ เขียนไว้แล้วเรียบร้อย <coughs> โอ้ ธรรมดานะพี่น้อง นี่ครับผม เป็นเนื้อทองแดงลมดำเนาะหน้ากากทองทิพย์นะครับ เนื้อทองแดงลมดำหน้ากากทองทิพย์นะครับผม นี่หกสี่สี่นะครับ เลขโค้ดเป็นคือมันอยู่ข้างเทิงเนาะนี่เนาะ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรู้
นี่เลขโค้ดเพิ่นครับ หกสี่สี่นะครับผม
การเงินมันติด ชีวิต
องค์อื่นก็อยู่ก็อยู่ห่างไกล
ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ
องค์อื่นก็อยู่ห่างไกลเบิดพี่น้อง
ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
เอ๊ะน่าสงสัย รุ่นเดียวกันเขาก็บ่ต่อโค้ดหม้องเดียวกันนะ
จนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที
เนาะ เนื้อทองแดงนะครับผม
อำเภอ
เนื้ออ๋อ โทษทีโทษที อันนี้ออกวัดศึกนะครับ
อาจารย์แก้ว
อันนี้ออกมูลนิธินะครับ นี่ครับสามสี่องค์
สารต่องาน
ออกมูลนิธินะครับ อันนี้ออกวัดศึกนะ
อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหาเจดีย์
อ๋อ อืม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 
เป็นศูนย์รวมใจภาชี
หรือจั่งใดหรือบ่แม่นบ่
ที่ลูกได้
<laughs> ผู้ใดรู้ก็เม้นมาบอกนะครับ เป็นหยังคือต่อโค้ด บ่คือกันนะครับ
ต่อด้วยคาถา
อันหนึ่งต่อโค้ดอยู่ ข้างบนนะครับ
บูชาหลวงพ่อ
อันนี้ต่อโค้ดอยู่
เรียนชนะ
เหรียญนี้ต่อโค้ดอยู่
ขอ
หม้องห่างไกลนะครับ
ล้านที่ข้อมือขวา
ตรงกลาง เฮ้ยเหรียญนี้ต่อโค้ดอยู่ข้างล่างเลยครับผม
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดล
แปดศูนย์เจ็ด ก็ต่อโค้ดบ่คือกัน
ให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
คือคนละหม้อง อันนี้ก็ต่อโค้ดอยู่ห่างไกล
ให้สมคำว่าศิษย์หลวง
อันนี้ก็ต่อโค้ดอยู่ห่างไกล เหรียญนี้ก็ต่อโค้ดอยู่ห่างไกลนะครับผม แต่ว่าเหรียญนี้นะครับ
ฝากใจโซโซ
คือต่อโค้ดอยู่ข้างล่าง
ตะโกแผ่บุญบันดา
เนี่ย
สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน
โอเคครับผู้ใดรู้ก็ช่วยเม้นมานำแหน่นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ปิดไว้ส่ำนี้นะครับผม
เจ็บที่เคยโดนให้พ้นความ
สวัสดีครับ